ขณะที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมฮะ งานนี้คนที่หนักใจเลยก็น่าจะเป็นฟิล์มแล้วแหละ ฟิล์มภาพฟิล์มตอนที่มานั่งคุยในรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ คุณผู้ชมครับงานเข้าฟิล์มอีกดอกหนึ่งแล้วตรงที่คุณอี้แทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรมวันนี้คุณอี้ออกมาบอก และภาพที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้ คือวันนี้คุณอี้เนี่ยเขาแถลงข่าวแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะขอ20ล้านมันไม่ใช่
ค่ะ
ตัวเลขจริงๆเนี่ย มันเป็น60ล้าน ฮะ ถามว่าเอาเสียงตัวนี้ก่อนนะทีมงาน อี้แทนคุณเนี่ยบอกว่าเรื่องของ20ล้านไม่ใช่ก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งจากจังหวัดตรังติดต่อมาหาทีมงานผมประเด็นเรื่องฟิล์มรัฐภูมิเมื่อปี63ฟิล์มและคนใกล้ชิดชวนไปลงทุน Forex ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผู้เสียหายโอนเงินไปหลายครั้งก้อนใหญ่คือ20ล้านมีการเดินทางไปรับเงินสดถึงที่บ้านผู้เสียหายและยังมีการโอนอีกหลายล้านรวมเป็น60ล้าน ก็แสดงว่า60ล้านนี้มันไม่เกี่ยวกับ20ล้านพอแต่มันคืออีกคดีหนึ่งอีก
ใช่คนละก้อนค่ะ อืม
เฮ้ย นี่มันงานงอกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นว่าคุณอี้เปิดประเด็นใหม่เรื่องที่ว่ามีความเสียหายอีก60ล้าน
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกว่าเมื่อเขาลงไป60ล้านปรากฏสุดท้ายเรื่องเงียบไม่มีผลกำไรเหมือนรับเงินไปแล้วไม่ลงทุนผู้เสียหายก็เลยไปฟ้องร้องดำเนินคดีในจังหวัดตรังปี63ซึ่งตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาล แต่ผมย้ำพูดแทนฟิล์ม ฟิล์มยังไม่ผิดตราบใดศาลยังไม่ตัดสิน
ค่ะ
ผู้เสียหายหลงเชื่อเพราะฟิล์มพูดเรื่องแผนลงทุนเทรดต่างประเทศอย่างน่าสนใจ คุณผู้ชมครับ กลายเป็นงานงอกแล้ว
อืม
จาก20ล้านบอสพอมาเจอ 60ล้าน
ค่ะ
ล่าสุดคุณอี้ส่งภาพหนึ่งมาให้ดูผมย้ำนะไม่ได้หมายความว่าฟิล์มผิดนะเรายังรอฟังฟิล์มเสมอเปิดเครื่องก็รับสายสักนิดหนึ่งพร้อมขึ้นจอ
ค่ะ
โอ้เงียบเลย มันคืออะไรฮะเงินจำนวนนี้เม
เงิน คือเงินจำนวนนี้ค่ะคุณอี้แทนคุณบอกว่าพอเขารู้เรื่องของผู้เสียหายที่ว่าลงทุนโดยคำแนะนำของคุณฟิล์มไป60ล้านเนี่ยเขาก็เลยมีการต่อสายหาคุณฟิล์มเพื่อที่จะให้คุยต่อหน้าผู้เสียหายแล้วเหมือนพยายามไกล่เกลี่ยให้เพราะว่าผ่านมา3ปีผู้เสียหายเขาไม่ได้เงินคืนเลยถามว่าภาพนี้คืออะไรภาพนี้คุณอี้ส่งให้เราบอกว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดของคุณฟิล์มที่เอาเงิน20กว่าล้านบาท
โอ้โห โอ้ โอ้ย
ไปคืนผู้เสียหายที่จังหวัดตรังแต่มันเหลืออีกก้อนหนึ่งคือ30กว่าล้านบาทที่ยังไม่ได้คืน ผู้เสียหายเขาก็เลยทรมานใจว่าเขายังมีหนี้สินเขาต้องเอาทรัพย์สินไปขายเป็นคดีความเขาเลยอยากได้ที่เหลือ30กว่าล้านคืนค่ะ
คุณอี้บอกว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดของคุณฟิล์มถ่ายรูปคู่กับเงิน 20 ล้านซึ่งอ้างว่าฟิล์มและบุคคลใกล้ชิดนั่งเครื่องบินเจ็ตไปหาผู้เสียหายโดยผู้เสียหายออกเงินให้ทั้งหมดเพื่อไปรับเงินก้อนนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือเงินที่คืนหรือว่ายังไงครับเมย์
คืนค่ะคือเหมือนคุณฟิล์มอ่ะให้คนใกล้ชิดเอาเงินก้อนนี้ไปคืนผู้เสียหาย20กว่าล้านแต่ประเด็นคือมันยังเหลืออีก30กว่าล้านเพราะก้อนใหญ่มัน60กว่าล้านไงคะ
โอ้ คุณผู้ชมครับนี่ถึงว่าฟิล์มอาจจะเครียดมากแล้วมั้งตอนนี้
ค่ะ
ล่าสุดไหนลองเปิดภาพคุณฟิล์มเมื่อวานนี้ที่เป็น insert ในสตูขึ้นมาหน่อยสิที่อาจารย์ตรินอุตส่าห์นั่งวิเคราะห์เห็นแกนั่งเกร็งมือตลอดเวลาเนี่ยนะฮะหมุนนิ้วอยู่นั่นเลยแหละเนี่ยนะฮะ ปรากฏคุณอี้เปิดประเด็นใหม่อีกเรื่อง60 ล้าน อี้ก็เลยบอกว่าฝากคนทำว่าคุณทำอะไรคุณย่อมรู้แก่ใจอย่าเป็นคนผลักภาระปฏิเสธความรับผิดชอบการใช้ชีวิตติดหรูบนความทุกข์ยากของคนอื่นสุดท้ายต้องนอนในเรือนจำฝากเป็นอุทาหรณ์อย่าทำอีกเลย ฟังเสียงคุณอี้ครับ
ผู้เสียหายเนี่ยก็อ้างว่าเขาเนี่ยได้รับเงินมาแล้วก็ไม่ได้มีการไปลงทุนจริงๆแต่ทางฝั่งคุณฟิล์มก็บอกว่าเขาได้มีลงทุนแต่ว่าขาดทุนทีนี้มันก็เลยมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันคลาดเคลื่อนกันแต่ว่ายอดเงินใน60 ล้านมีการลงทุนให้จริงๆแล้วก็มีการไปหยิบยืมคนอื่นๆมาด้วยนะครับทำให้ทางผู้เสียหายก็ร้อนใจมากแล้วเรื่องนี้มันตั้งแต่ประมาณปี 63 แล้วก็เจรจากันไปเจรจากันมาจนกระทั่งฟ้องร้องกันเนี่ยจนบัดนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่มีพยานหลักฐานมีข้อมูลต่างๆแต่ว่าไม่ได้เป็นการตบทรัพย์นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการไปกล่าวหาเขาว่า เขาเป็นการหลอกลวงหรือ ฉ้อโกงหรือไม่เพราะในคดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมจะไม่ขอเปิดเผยเพราะว่าเป็นเรื่องสำนวนในกระบวนการยุติธรรมลงทุนในลักษณะเอาไปเทรดมันเหมือนกับ forex ครับเป็นค่าเงินต่างประเทศที่ดูไบแล้วก็วันที่ไปรับเงินเนี่ยนะครับก็คือมีนำเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับโดยที่ฝ่ายผู้เสียหายเป็นคนออกค่าใช้จ่าย ไปรับพาไปนำเงินเนี้ยแล้วก็ไปถ่ายรูปกับครอบครัวของทางผู้เสียหายด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ทางผู้เสียหายรู้สึกว่าไว้ใจเชื่อใจนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าพอเป็นเรื่องการลงทุนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการ ได้กำไรขาดทุนแต่ถ้ามันไม่จริงมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งต้องไปพิสูจน์กันซึ่งระหว่างนี้เขาได้ข้อพิสูจน์แล้วเดี๋ยวได้ผลเป็นยังไงผมอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทั้งหมดนี้มี
ผู้ชมครับก็อย่างที่บอกเราต้องให้ความเป็นธรรมฟิล์มเสมอวันนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์และต้องรอฟังล่าสุดวันนี้น้องชมพูนุชน้องบีของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจริงๆเนี่ยเราก็ไปอยู่แถวหน้าปากซอยบ้านคุณฟิล์มนี่แหละเพราะไอ้กระดาษใบน้อยที่มันออกมาก็อย่างที่บอกขึ้นกระดาษใบน้อยกับหมู่บ้านของทางเข้าถนนเราเนี่ยก็เป็นนักข่าวไม่ได้เป็นลุ่มล่ามนะเราก็คือกระดาษใบน้อยเนี่ยมันค่อนข้างชัดแล้วแหละว่าถ้าเป็นหมายจับอันนี้ด้วยความเคารพจริงคุณกิตอนงค์
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็น่าจะเป็นกิตอนงค์
อืม
ไม่ต้องอ้อมค้อมกันแล้วเนี่ยนะฮะกระดาษใบน้อยครับ ส่วนถ้าจะเป็นหมายเรียกหรือหมายจับเลยเนี่ยนะ อันนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของตำรวจน่าจะเป็นฟิล์มรัฐภูมิ คุณผู้ชมครับระหว่างที่ทีมข่าวของเราเดินป้วนเปี้ยนอยู่บนถนนปรากฏว่าทางรปภ.ที่ อยู่แถวหน้าหมู่บ้านได้รับโทรศัพท์ช่วงเมื่อกี้นี้ โดยบอกว่าปลายสายโทรศัพท์มาแจ้งไปยังนิติ บอกถามถึงคนคนหนึ่งก็คือคุณฟิล์ม
ค่ะ
อยู่บ้านหรือไม่ โดยทางด้านนิติก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็ถามไปยังปลายสายโทรศัพท์ว่าคุณเป็นใคร ปลายสายอ้างว่าเป็นตำรวจ ต้องการสอบถามว่าฟิล์มยังอยู่ในหมู่บ้านไหม นิติบอกว่าถ้าคุณเป็นตำรวจจริงและคุณมีหมายจับของฟิล์มจริงๆหรือมีหมายจับด้วยความเคารพนะคุณกิตอนงค์จริงๆ
ค่ะ
คุณต้องเอาหมายจับมาที่นี่ นี่ต้องชื่นชมหมู่บ้านที่รักษาความปลอดภัยให้กิตอนงค์กับฟิล์ม นิติไม่ยอมตอบปลายสายทางโทรศัพท์ที่อ้างว่าเป็นตำรวจแล้วบอกว่ามีหมายจับ โดยบอกว่าคุณต้องเอาหมายจับมาแสดงเราถึงจะบอกได้ว่าฟิล์มกับกิตอนงค์อยู่ที่ไหน ซึ่งคุณกิตอนงค์เองเนี่ยก็ขอให้ตรวจสอบเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าปลายสายที่โทรมาคืนนี้ ที่บอกว่ามีหมายจับใช่ตำรวจจริงหรือไม่ คุณผู้ชมฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดท่ามกลางกระดาษใบน้อยที่ตำรวจถืออยู่ในมือ
อืม
กลับมาตรงนี้ จะอะไรก็ตามแต่ฟิล์มยังเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
เอ๊ะผมเคยพูดคำคำนี้กับใครนะผมจำไม่ได้แล้ว
ก็
กับใคร
ทนายตั้ม
อ้าวแล้วทนายตั้มไปไหนแล้วนะลืมแล้ว
ตอนนี้ก็ถูกฝากขังอยู่
เอาเหรอ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะฟิล์มยังเป็นผู้บริสุทธิ์ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมลองเปิดคลิปของ บอสพัทขออภัย คุณกิตอนงค์
ค่ะ
ไปเรียกบอสพัทอีกเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาไปอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยนะฮะเขาแยกกันประเด็นก็คือกิตอนงค์คลิปเมื่อกี้นี้
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะคุณกิตอนงค์เนี่ยคลิปสิครับคลิปที่กิตอนงค์ส่งมาเนี่ยฮะหลักฐานใหม่เนี่ยแหละ มันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่า วันนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคุณกิตอนงค์เนี่ยสมัยก่อนเลยเนี่ยนะเขาทำงานเรื่องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่อันนี้ก็ต้องชื่นชมแล้วเขาเคยรู้จักกับบุคคลคนหนึ่งก็คือคุณชนชนะชนะชาติไพรีผมเคยเล่าเรื่องกรณี
ค่ะ
The icon เคยมีผู้เสียหายเนี่ยไปร้องกับคุณชนะชนแล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาเรื่องไปส่งสคบถ้าใครจำได้นะแล้วเรื่องก็เงียบไปเลยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
จนคุณชนะชนเนี่ยเขาป่วยติดเตียง
ค่ะ
แล้วพอเกิดเรื่อง The icon สคบก็เลยถูกตั้งคำถามอ้าวทำไมดองเรื่อง
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมแล้วยิ่งมาเจอเสียงของทางด้านคุณกิตอนงค์อีกที่บอกสคบเป็นล่ม อันนี้แหละฮะสคบพรุ่งนี้คงต้องรีบแจ้งบ้างนะฮะ ปรากฏว่าวันนี้กลุ่มคนที่เคยทำเรื่องแชร์ลูกโซ่เพื่อช่วยเหลือเหยื่อวันนี้พอมันมีคลิปเสียงเรื่อง20
ค่ะ
ล้านออกมาเราก็เลยไปสอบถามพวกเขาก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ยศศักดิ์โกไสยกานนท์ท่านเป็นที่ปรึกษานักกฎหมายคุ้มครองสิทธิและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันท่านเป็นนักวิชาการอิสระท่านเคยทำเรื่องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่และรู้จักทั้งพอจะรู้จักกิจอนงค์แล้วก็ยังบอกเลยว่าเรื่องคลิปเสียง20 ล้านเขายังบอกนี่คือเรื่องที่ชั่วร้ายถ้าเป็นการตบทรัพย์นะถ้าและยังไงต่อครับเมย์
ค่ะ คือประเด็นก็คือถ้าจำได้เนี่ยเราเคยเสนอเรื่องนี้ตอน The icon เนี่ยนะคะก็คือดร.ยศศักดิ์เนี่ยรู้จักกับคุณกิตอนงค์แล้วก็ทางด้านคุณชัยชนะใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นที่ว่ามีการไปยื่นร้อง The icon เมื่อ2 ปีที่แล้วว่าเอ๊ะทำธุรกิจไม่ค่อยดีแล้วไปถูกจับตอนที่ทำวีซ่าจะออกต่างประเทศอะค่ะณตอนนั้นน่ะปรากฏว่าเราก็เลยเอ๊ะทำงานกับคุณกิตอนงค์มานานรู้เรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะทางด้านของดร.ยศศักดิ์ก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยถึงจะรู้จักกับคุณกิตอนงค์แต่เขาไม่ได้สนิทกับคุณกิตอนงค์นะคุณกิตอนงค์น่ะรู้จักกับอีกคนนึงก็คือคุณชนะชนมากกว่าเพราะว่าคุณชนะชนเป็นผู้ก่อตั้งชมรมช่วยเหลือผู้เสียหายคดีแชร์ลูกโซ่ค่ะเพราะ
แต่ตอนนี้ท่านป่วย
ใช่ตอนนี้ท่านป่วยอยู่นะคะแล้วก็คลิปเสียงเนี้ยจากที่ได้ฟังดร.ยศศักดิ์มองว่ามันเหมือนเป็นการล่อทรัพย์มากกว่าคือ
ติดเตียง คืออะไรล่อทรัพย์อ่ะ
ล่อทรัพย์ก็คือให้ผู้เสียหายก็คือบอสปันเนี่ย เหมือนกับว่าทำประโยชน์บางอย่างก็คือเหมือนชวนไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มโดยที่บอสปันเหมือนกับว่าให้เห็นประโยชน์จากเรื่องนี้และถึงแม้ว่าตัวของนักร้องเองจะไม่ได้เงิน20 ล้านบาทก็ตามแต่พฤติกรรมเนี่ยมันแสดงเห็นถึงความพยายามที่จะหลอกลวงเอาทรัพย์ของคนอื่นมาแค่นี้ก็ผิดแล้วค่ะ
โอ้ยอันนี้คือผู้รู้นักวิชาการมองว่าคลิปเสียงอันนี้น่าจะผิด
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นคืนนี้หรือพรุ่งนี้หมายจับจะมาจริงไหมกับกระดาษแผ่นน้อย
ค่ะ
เอาฟังเสียงนักวิชาการนะฮะแต่ผมย้ำเสมอว่าเขายังไม่ผิดเพราะศาลยังไม่ตัดสิน
ก็มองว่าความจริงมันเริ่มปรากฏนะแล้วก็ประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันก็มีจริงในสังคมไทยเรา นะครับ ซึ่งในกลุ่มของคนที่อ้างว่าทำงานเพื่อประชาชนเนี่ย ก็มีทั้งดีและไม่ดี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาทำจริงจังและดีเนี่ยมีเยอะ แต่ ในจุดที่เป็นส่วนน้อยเนี่ยผมก็เคยได้ยินได้ จะว่าได้เห็นก็ไม่ใช่เพราะผมไม่เคยไปยุ่งกับเรื่องเหล่านี้แล้วก็บุคคลกลุ่มเหล่านี้ก็ไม่เคยมายุ่งกับผมนะครับแต่ก็ได้ยินว่ามันมีอยู่จริงนะครับเงินสดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไร้หลักฐาน นะครับแล้วก็ มันไม่มีเส้นทางทางการเงินนะ ก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งผิดอะสิ่งที่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับผมแยกเป็น2อย่างนะการประกอบธุรกิจของดารานักแสดงเนี่ย ถ้าเขามีจริงแล้วเขาทำตามที่เขามาอ้างในข้อต่อสู้ของเขาตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นจริงเนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่หลุดพ้นข้อสังเกตก็คือความถูกต้องเหมาะสม เพราะการยืนยันว่าอย่าไปยุ่งกับเส้นทางทางการเงินหรือไปเบิกไปถอนแต่ให้เอาเป็นเงินสดไม่รู้ละถ้าผมจะไป PR ให้คุณหรือจะมาตอบโจทย์นี้ตามความต้องการที่ผู้ถูกกล่าวหาคนหนึ่งเป็นคนดีลมานะครับ ก็ อย่าให้ไร้ข้อคอรหา เหมือนกับ20 ล้านตรงนี้จะไม่ไปลงบัญชีเหรอ ถ้าทำในนามบริษัทหรือจะมันพิรุธอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะที่อาจารย์พูดน่าสนใจ 20 ล้านเพราะในคลิปเสียงผมไม่ทัวร์แล้วนะเหมือนเงินสด
อืม ค่ะ
เหมือนเงินสดแล้วประมาณว่าถ้าต้องไปกดเนี่ย
อืม
ไม่เอาดีกว่ามันก็เลยมีคำถามว่าเฮ้ยคุณรับ20 ล้านคุณจะไม่ลงบัญชีกันหน่อยเหรอนึกออกไหมฮะ